เปิดภาพเทียบ กุ๊บกิ๊บหน้าสดอยู่บ้านแล้วไปทำงาน แตกต่างกันขนาดไหน ความสวยของแม่นั้นเฉิดฉายกระแทกตามากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์คุณแม่ลูกสองในวัย 34 ปี โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณแม่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมที่ได้โพสต์ภาพทั้งภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พัฒนาการของลูกๆ และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือความสวยของแม่ ล่าสุดคุณกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่คุณแม่นั้นจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวกันรัวๆ ต่อมาก็ได้โพสต์เป็นคลิปก่อนแต่งลุคนี้ ที่มาในแบบหน้าสดเลยทีเดียว พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า "Every girl has two sides" อยู่บ้านเลี้ยงลูกกับไปทำงานต่างกันเสมอ ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ชมแม่สนั่น IG เลยทีเดียว นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ